มันถาม
ว้าย
โอ้ โอ้ มันถามน้องตองแล้วเลย
ถามว่าอะไร
ถามว่าไปไหน ไปไหน น้องตองจะไปไหน น้องตองจะไปโรงเรียน
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจเรียน เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน ไป ไป วิ่งแล้ว ถึงแล้ว มากินข้าวอยู่กลางถนน วันนี้ <laughs> ไม่กินข้าวอยู่บ้าน
ไม่อยากกินข้าวอยู่บ้าน มันกินรู้สึกแบบว่า อยากวางเวง เพราะว่ากลัว
เออ <laughs> เออ มันวังเวงบ่ เออ มากินอยู่ตรงนี้มันจะสบายบ่ เออ รถน้ำแข็งมา เออ คุณย่าไปนั่งเฝ้าร้านตลาดน้อยแล้ว ตลาดน้อยริมทาง
อารมณ์ยังไม่ดีอยู่ไหนมา
ดูน้องตองกินข้าวสิ
ลงมา เอามาน้อยเร็ว
ข้าวปิ้งหมู
น้อยอยู่ไหนวะ ทางนี้มาทางกว้าง ทางนั้นมันแคบ น้อยน้อย
มีเพลง มีเพลงเฮาให้เธอหน่อยเด้อ นี่มันมีเพลงเฮา
น้อย เอิ้นมาน้อยดู มาน้อย ยุงกัดเหรอ เอามาไหม นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่เอามาเจ้า บอย
ขี่มาแล้วมันดับเลยบ่
ดับนี่เหรอ
โอ้ เจ้าจะไปที่เลยค่ะ
ว่าจะไปเช็ครถนี่เหรอ
มันเป็นหยัง
ว่าขี่มาดับดี
เนี่ย
แม่นน้ำมันเบิด
เอาแน่ผมน้ำมันเต็มถังอยู่ เต็มน้ำเต็ม ดับเลย ไฟเดียวหมดเลย โอ้
สตาร์ทเบิ่งหนู
สตาร์ทบ่ติด เขามาเลยเปิดนี่นะ
เลิกได้เลย
โอ้ย มา พาไปรถใหญ่มา เอาขึ้นรถใหญ่ไง สิไปส่ง นี่ เฮือนอยู่นี่ หน้าโรงเรียนนี่ ไปเอารถใหญ่ เอาขึ้นรถใหญ่ไปส่ง นะ มีบ่น้ำมัน เอาเติมเลย
มีอยู่ มีอยู่
ไป นี่ เฮือนอยู่หน้าโรงเรียน พาไปรถใหญ่ กินยัง
เบิ่งอันหลานให้เด้อ
เออ หลานน้อยบ่
เออ
บ่รบกวนให้เนาะ ไปฮอดนั้น ฮอดนั้นก็เจอรถใหญ่มา เอาขึ้นรถใหญ่ไปเลย โอ้ ขี่ดีๆ ก็สร้างสิ่งนี้ นะ บ่แล้ว มันดับเห็นเลย
เป็นน้ำไฟมัน
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน เด็กตาก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
บ๊ายบาย น้องตองก็ไปโรงเรียนแล้วครับ นะครับ นี่ก็ลุงหว่างก็ส่งน้องตองเรียบร้อยนะครับ ส่งให้ขึ้นรถครูเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำภารกิจของเรานะครับ ก็ไม่มี